หนึ่งปีที่ผ่านมากลุ่มบริษัท ส.เขมราฐได้สร้างผลงานที่มีคุณภาพพร้อมได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนได้สร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงเพิ่มความสามารถในการทำงานให้กับองค์กร ส.เขมราฐพร้อมทะยานสู่ระดับประเทศสำหรับผลงานที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รวบรวมผลงานสิ่งก่อสร้าง ส.เขมราฐมีผลงานความสำเร็จที่สำคัญและเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทดังต่อไปนี้ โครงการที่ส่งมอบงานด้านการก่อสร้างถนนสายต่างๆมีดังต่อไปนี้ แขวงทางหลวงอำนาจเจริญงานบูรณะทางผิวแอสฟัลต์ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองตอนหนองผือเขมราฐตอนที่หนึ่ง แขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่หนึ่งงานจ้างก่อสร้างจ้างเหมาบูรณะผิวทางแอสฟัลต์ทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งตอนถนนวงแหวนรอบเมืองอุบลราชธานีแขวงทางหลวงชนบทอุบลราชธานีโครงการเสริมผิวลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตงานบำรุงถนนอบจุดสี่ศูนย์สองสามแยกทางหลวงหมายเลขสองสามสามเจ็ดบ้านสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนหนึ่งแห่งแขวงทางหลวงชนบทอุบลราชธานีงานก่อสร้างโครงการเสริมผิวลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตงานบำรุงถนนสายอบจุดสามศูนย์หกเจ็ดแยกทลจุดสองศูนย์สองบ้านหนองทรายเด่นอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนหนึ่งแห่งแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่สองงานจ้างก่อสร้างจ้างเหมาปรับปรุงผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตนำกลับมาใช้ใหม่ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดตอนควบคุมศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งตอนวารินชำราบสว่างวีระวงศ์ สำนักงานทางหลวงชนบทที่ เจ็ด อุบลราชธานี โครงการปรับปรุงบริเวณคอขวดไหลทาง ถนนสายอบจุดสามศูนย์ศูนย์สอง แยกทลจุดสองหนึ่งสอง บ้านแต้ใหม่ อำเภอเมือง เหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี จำนวนหนึ่งแห่ง แขวงทางหลวงอำนาจเจริญ งานปรับปรุงผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตเดิม นำกลับมาใช้ใหม่ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ตอน อำนาจเจริญ ลืออำนาจตอนหนึ่ง แขวงทางหลวงอำนาจเจริญ งานปรับปรุงผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตเดิม นำกลับมาใช้ใหม่ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ตอน อำนาจเจริญ ลืออำนาจตอนสอง แขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่หนึ่ง โครงการพัฒนาทางหลวงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การจราจรและขนส่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สายทางในความควบคุมของแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่หนึ่ง กิจกรรมยกระดับมาตรฐาน และเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง ทลจุดสองสองหก ตอน ห้วยขยุง วารินชำราบ อบต.กระโสบ งานจ้างก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมถนนแอสฟัลติกคอนกรีต บ้านบ่อหวาย หมู่ที่เจ็ด ไปบ้านนาใต้ หมู่ที่เก้า กว้าง หก เมตร ยาว สี่พันสองร้อย เมตร หรือมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ตารางเมตร อบต.กระโสบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี แขวงทางหลวงอำนาจเจริญ แผนงานบูรณาการพัฒนาพื้นที่ระดับภาค ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สายทางในความควบคุมของแขวงทางหลวงอำนาจเจริญ พัฒนาทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สอง ตอน หนองผือเขมราฐ โดยแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่หนึ่ง โครงการอำนวยความปลอดภัยทางถนน กิจกรรมปรับปรุงทางหลวง ผ่านย่านชุมชน ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้าศูนย์ ตอน อุบลราชธานีตระการพืชผล งานด้านช่วยเหลือสังคม กลุ่มบริษัท ส.เขมราฐ อยู่เคียงคู่ พร้อมช่วยเหลือประชาชน มอบอุปกรณ์การแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาล และมอบแอลกอฮอล์พร้อมน้ำดื่ม ช่วยชาวอุบลราชธานีสู้โควิด สิบเก้า โดยมอบให้นายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นตัวแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด กระจายส่งให้สมาชิก อสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ในจังหวัด เพื่อนำไปใช้ฆ่าเชื้อทำความสะอาดร่างกาย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทย ขณะนี้สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงระบาดต่อเนื่อง บริษัทเตรียมความพร้อมในทุกด้านเพื่อเดินหน้าอย่างแข็งแกร่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการประมูลโครงการพัฒนาสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งคาดว่าจะกลับมาเริ่มประมูลตามแผนอีกครั้ง หลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย มั่นใจในจุดแข็งที่โดดเด่น ทั้งจากศักยภาพ การผนึกกำลังของบริษัท ส.เขมราฐและทีมงานในเครือ พร้อมประสบการณ์และความเชี่ยวชาญอันยาวนาน ด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีการก่อสร้างระดับสูง ในผลงานที่หลากหลาย ซึ่งทุกโครงการเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีความท้าทายด้านวิศวกรรม บริษัทสามารถส่งมอบงานคุณภาพได้ตามแผนงาน และภายใต้งบประมาณได้ครบในเวลากำหนด บริษัท ส.เขมราฐอินดัสทรีจำกัด ทำงานด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเท โดยทีมงานที่เข้มแข็งและมีฝีมือ พร้อมเครื่องจักรที่ทันสมัย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส.เขมราฐทำงานสิ่งก่อสร้างเสร็จแล้วนับเป็นผลงานที่ใหญ่ และเป็นผลงานที่เชิดหน้าชูตาให้กับองค์กร ด้วยกำลังทีมงานและเครื่องจักร และผู้บริหารที่มีความคิดก้าวหน้า ก้าวไกล พร้อมที่จะพัฒนาองค์กร และผลงานให้มีความเจริญเติบโตต่อไป ส.เขมราฐ มั่นใจ งานก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมลุยงานใหม่
สวัสดีปีใหม่ปี สองห้าหกห้า ผมนายณัฐชัยโคสุรัตน์ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยคุ้มครองพนักงานส.เขมราฐให้ประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ตลอดปี สองห้าหกห้า สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนการพัฒนาบริษัทส.เขมราฐ ผมมองว่าปี สองห้าหกห้า ผมจะนำพาพนักงานทุกท่านและผู้บริหารในองค์กรทำงานให้เข้าสู่เป้าหมาย แล้วก็เป็นระบบเยอะขึ้น ทำงานให้ได้มาตรฐาน เพราะตอนนี้การแข่งขันมันสูงขึ้นทุกที่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในปี สองห้าหกห้า เราควรทำบริษัทเราให้อยู่ในมาตรฐาน เชื่อถือได้ ให้ทุกคนในประเทศไทยรู้จักเรา ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พวกเราทั้งสามนะคะ อยู่ฝ่ายประมูลงาน แผนกประมูลงานของบริษัท ส.เขมราฐกรุ๊ป ปีใหม่ปีนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านในเครือบริษัท ส.เขมราฐกรุ๊ป มีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ในแผนกเราปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ประมูลงาน มาเพื่อให้ทางบริษัท มีงานทำนะคะ ก็ปีนี้คาดการณ์ว่าจะได้ประมาณ สองพัน กว่าล้าน นะคะ ก็มีทั้งสายเล็กและสายใหญ่ โดยมีน้องสุพรรษาผาป้องนะคะ และน้องเปมิกาบำรุงทรัพย์ค่ะ และดิฉันนางสาวนภัสนันท์สุภโคสธนานนท์ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกประมูลงานนะคะ ก็จะขอ ทำ แผนกประมูลงาน ให้ประมูลงานให้ได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ทางส.เขมราฐกรุ๊ปได้มีงานทำนะคะ ถ้า ทุกแผนกที่เกี่ยวข้องอยากสอบถามหรืออยาก ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องงานก็ให้ติดต่อกับน้องทั้งสองคนนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งปีใหม่ปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราทั้งสามคนก็ขอ อวยพร อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เนื่องในโอกาสสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในนามทีมงานดงอู่พึ่ง ก็ขออำนวยพรด้วยความปรารถนาดี มายังผู้บริหาร พนักงาน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมที่จะเป็นกำลังสนับสนุนให้กับกลุ่มบริษัทส.เขมราฐเจริญรุ่งเรืองสืบไป สวัสดีปีใหม่ครับ โครงการอุโมงค์ทางลอดทางแยกต่างระดับดงอู่พึ่งและทางแยกต่างระดับวนารมณ์ เกิดจากการลงมติเห็นชอบของชาวจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดบริเวณทั้งสองทางแยกมาอย่างยาวนาน ซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่บริษัทส.เขมราฐอินดัสทรีจำกัด ได้เข้ามาดำเนินการก่อสร้าง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการสัญจร และคืนความสุขให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานี และโครงข่ายจังหวัดใกล้เคียงในภูมิภาคอีสานตอนล่าง ขณะนี้การดำเนินการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านแปดหนึ่งทั้งแปดสองและครอบครัว พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทส.เขมราฐอินดัสทรีจำกัด พบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเทินสวัสดีปีใหม่ครับ
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้ หกสิบห้า นี้ กับผมนายเวิร์นบุษภาค ตัวแทน เอส เค สี่ โรงโม่หิน ส.เขมราฐน้ำยืน กับผมขอให้ท่านประธานรองประธานผู้บริหารและพนักงานทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆด้าน ในปี สองห้าหกห้า และปีต่อๆไป ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในล่าโลก อำนวยโชคให้ทุกท่านนั้นสุขี ปีใหม่นี้ให้ผ่านพบแต่สิ่งดี ขอให้มีความสุขล้นกันทุกคน ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้ทุกท่านนั้นสุขสม จงประสบ แต่สิ่งมิ่งมงคล ให้ทุกคนจงสุขีและมีชัยไร้โรคภัยเทอญ
สวัสดีครับ ผมในนามขอเป็นตัวแทนชาว พี่น้องโรงสีและโรงน้ำตาล ขอสวัสดีปีใหม่ ขอให้ผู้บริหาร และพนักงานทุกท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรง เราชาวโรงสีโรงน้ำตาล ขอขอบคุณขอสวัสดีปีใหม่ครับ
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมและทีมงานตรวจสอบภายใน ที พี เอส และหน่วยยาง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดอำนวยอวยพรให้ผู้บริหาร และพนักงานส.เขมราฐทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ด้วยบทกลอนจากใจนี้ครับ ขออำนวยอวยพรให้ล้ำเลิศ ล้วนก่อเกิดสิ่งงามตามประสงค์ สุขภาพแข็งแรงแก่งดำรง ให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนาน สวัสดีปีใหม่ครับ
กระผมร้อยตรีพิชิตวงจันทร์ ผู้จัดการแผนกรักษาความปลอดภัย ในวาระนี้อันใกล้ถึงปีใหม่นี้กระผมขออำนวยอวยพรให้ท่านแปดหนึ่งท่านแปดสองคุณนุ่นคุณนนท์พร้อมทั้งพนักงานส.เขมราฐทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการกระผมและทีมงานสัญญาว่าจะยืนเคียงข้างบริษัทส.เขมราฐเพื่อความเจริญรุ่งเรืองสืบไปครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ผู้บริหารพนักงานส.เขมราฐทุกท่าน และครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ จากทีมงานสอเขมราฐทรานสปอร์ตครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขออำนวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือนะครับ ช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมาทุกท่านนะครับ จากสอเขมราฐทรานสปอร์ตครับ
ร้อยคำพรด้วยดอกไม้หลายหลากสี ร้อยสิ่งดีเป็นของขวัญวันปีใหม่ ร้อยรวมรักเกาะเกี่ยวเกลียวมาลัย ร้อยพรให้สุขสันต์นิรันดร์เทิน สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝ่ายทรัพย์สินและประกันภัยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางฝ่ายก็ขอให้ผู้บริหารและพนักงานสเขมราฐทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราบัญชีและการเงิน Happy New Year สองพันยี่สิบสอง ฮักนะสอเขมราฐ
สวัสดีครับ กับผมเป็นตัวแทนของกลุ่มงานเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำโขง ก็ขออวยพรให้ผู้บริหารทุกท่านและพนักงานชาวสเขมราฐทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญในวันปีใหม่นี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงศักดิ์ทาก้อน หัวหน้างานเขื่อนเขื่อนบ้านห้วยยางและก็เขื่อนบ้านบุงสวยครับ ในปีใหม่นี้นะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่สองห้าหกห้าขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านแปดหนึ่งแปดสองและก็ ทีมงานทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง และสำลิดผลใน สิ่งอันพึงประสงค์ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ก็เนื่องในโอกาส ปีใหม่นะครับสองห้าหกห้าก็ขออนุญาตอวยพรให้ ท่านแปดหนึ่งแปดสองนะครับพี่นุ่นพี่นนท์นะครับพี่เอ็กซ์พี่เกดนะครับแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็พนักงานทุกคนนะครับ มี มีความสุขร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองในปีสองห้าหกห้าและปีต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ครับก็ผมเอ็มนะครับแผนกพัฒนาธุรกิจครับ ก็สำหรับผลงานในปี สองห้าหกสี่ นะครับก็ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับมา บันทึกข้อมูลพวกเครื่องจักรกับน้ำมันนะครับ ซึ่งในแผนปีหน้านะครับก็จะนำข้อมูลนี้ครับมาวิเคราะห์แล้วก็ทำให้บริษัทลดต้นทุนนะครับผม
สวัสดีค่ะ ลินดาแผนกพัฒนาธุรกิจนะคะสำหรับผลงานปี หกสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ก็จัดหาวงเงินตามที่บริษัทต้องการ แล้วก็สามารถลดอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมของบริษัทลดลงได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พาแผนกพัฒนาธุรกิจนะคะ ผลงานในปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก็คือได้จัดทำต้นทุนของแผนกผลิตวัสดุก่อสร้างนะคะ แผนงานในปี หกสิบห้า นะคะ จะนำต้นทุนของแผนกผลิตวัสดุก่อสร้างเนี่ยมาเปรียบเทียบแล้วก็พัฒนาแบบฟอร์มให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบาสนะครับก็ในปีที่ผ่านมาครับผมก็ได้นำระบบ Cloud H Cloud Server ครับเข้ามาใช้งานแล้วก็ eMemo ครับเป็นระบบอนุมัติเอกสารออนไลน์ครับในปีถัดไปครับก็จะนำระบบ R พี เอ ครับ Robot Processing แล้วก็โดรนที่จะวัดปริมาณจำนวนการทำงานของหน้างานได้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวิสัยทัศน์ของแผนก ไอ ที แล้วก็แผนกพัฒนาธุรกิจนะครับในในปี สองห้าหกห้า และปีต่อๆไปนะครับก็คือเราอยากเป็นองค์กรที่เอาข้อมูลมาใช้นะครับให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับทั้งข้อมูลจากระบบ อี อาร์ พี นะครับข้อมูลจากแอปพลิเคชันนะครับทั้งที่เราพัฒนาเองแล้วก็ซื้อมานะครับเราจะเอาข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์นะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พวกเราฝ่ายบริการน้ำมัน ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลอำนวยอวยพรให้ผู้บริหารและพนักงานกลุ่มบริษัทส.เขมราฐ มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงและขอขอบคุณในความร่วมมือตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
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 สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดนะครับเอ่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับขอบคุณ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไม่คิดจะลงแข่ง แย่งความเป็นหนึ่งไม่ดึงดันกับใคร สุดท้ายก็แค่เหนื่อยและไม่มีใครได้อะไร สิ่งเดียวที่คิดจะแข่งขันนั่นคือตัวของเรา อาจจะเคยดีแล้วเมื่อวันเก่าแต่มันยังไม่พอ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าบอกตัวเองไว้ทุกวัน แพ้ให้คนอื่นเหนือกว่าคนอื่นไม่ยั่งยืนเท่าไร ชนะก็เย่อหยิ่งแพ้ก็คงไม่พอใจ สิ่งเดียวที่คิดจะแข่งขันนั่นคือตัวของเรา อาจจะเคยดีแล้วเมื่อวันเก่าแต่มันยังไม่พอ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าอยากจะทำให้ดีกว่า วันนั้นที่มีสิ่งพลั้งพลาดไป คำว่าพรุ่งนี้ คือสิ่งที่ดีขึ้นไป สิ่งเดียวที่คิดจะแข่งขันนั่นคือตัวของเรา อาจจะเคยดีแล้วเมื่อวันเก่าแต่มันยังไม่พอ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าบอกตัวเองไว้ทุกวันต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าบอกตัวเองไว้ทุกวัน
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู คิดดู ถ้าหากว่าใจโอเคทำเรื่องเท่ๆอันนั้นน่ะเอาอยู่ เอาอยู่ ระดับความมันการันตีอารมณ์ฟรีๆอันนี้สิฉันสู้ ไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แปลกกว่าใครใครเข้าหน่อยไอเรามันสุดกูรู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย ฉันเชื่อว่าคนอย่างเธออ๋อเออก็คงไม่ได้หรอก ได้หรอก ถ้าเชื่อใจคนอย่างฉันลองมาคุยกันคงดีนะขอบอก ไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แปลกกว่าใครใครเข้าหน่อยไอเรามันสุดกูรู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย คนเกินร้อย ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย Yeah.
อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แปลกกว่าใครใครเขาหน่อยไอเรามันสุดกูรู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย คนเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย